สวัสดีค่ะไกด์แพทค่ะ วันนี้มารับผ้าไหมมัดหมี่ลายโฮค่ะ ซึ่งเป็น ออเดอร์ที่ผู้ชมในช่องช้อปปิ้งเบอร์สองและเบอร์ห้าค่ะ
ค่ะผ้าไหมผืนนี้ขายได้แล้วนะคะเป็น
ไกด์แพทนุ่งให้ชมเลยเพราะว่า
ไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนเป็นผ้าไหมลายโฮเป็นราชินีผ้าไหมสุรินทร์
ทอไหมบ้านทั้งเส้นพุ่งเส้นเส้นยืนเนี่ย
ที่คุณยายเอียวนะคะของแพท
สวยจริงๆเลยค่ะ นางแบบขอชื่นชมบ้างก่อนที่จะนำไปอาบน้ำยาแล้วก็เย็บริมให้ค่ะ
ส่งนะคะกำลังจะไปอาบน้ำยาเย็บริมนะคะจะส่งให้กับ
เดี๋ยวชมกันเลยค่ะ
ท่านที่ซื้อเป็นประจำจากยโสธรนะคะ ดูไกด์แพทนุ่งหน่อยนะอ่าส่วนไหนจ้าดูนางแบบของเรานะคะ อ่าช่างภาพตั้งแต่เอวลงมาหน่อยค่ะ นี่ค่ะอ่า สวยไหมคะ อ่าแล้วมาชมเนื้อผ้าใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะให้ให้ดูเนื้อผ้า เนี่ยค่ะคือไหมบ้านนะคะทั้งพุ่งทั้งยืนเพราะฉะนั้น สมควรแล้วค่ะที่มีเจ้าของนะคะเพราะฉะนั้นยังขายอยู่ประมาณห้าผืนตอนนี้อีกผืนหนึ่งเดี๋ยวจะมานำให้ชมอีกนะคะ เห็นไหมคะไกด์แพทนุ่งให้ดู สวยบอ กดไลค์เลยจ้า โอเค สองนี้นะคะคุณยายคุณยายเอียวก็ขายได้อีกแล้วนะคะไกด์แพทให้ราคาพิเศษซึ่งตอนนี้กำลังจะไปอาบน้ำยาแล้วก็เย็บริมนะคะเป็นโฮประยุกต์ค่ะสวยมาก ซึ่งไม่ค่อยเห็นนะคะมีผู้ซื้อไปแล้วตอนนี้ไกด์แพทอยากจะให้ดูว่าเส้นพุ่งเส้นยืน ไหมบ้าน นานๆทีจะได้ไปเยี่ยมคุณยายที่อยู่อำเภอปราสาทกันตัวระมวลค่ะเพราะฉะนั้นผืนนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวไกด์แพทจะนุ่งให้ดู นะคะนุ่งให้ดู นุ่งกันสดๆเลย นุ่งกันสดๆนี้เลยนะคะ อ่านี่เลยค่ะ ไล่เลยช่างภาพสวยไหมคะ อ่าเดี๋ยวใกล้ๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นโฮประยุกต์นะคะย้อมสีเคมีผืนหนึ่งใช้เวลาไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันนะคะกว่าจะทอได้ ใช้ฟืนสี่สิบสองค่ะ จะส่งตรงไปที่จังหวัดยโสธรค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่งผ้าไหมของคุณแม่นะคะ ให้กับไกด์แพทนะคะสองผืนนะคะ ที่เป็นอะไรนะคะ
ทั้งพุ่งทั้งยืน
ทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะเป็นไหมบ้านที่คุณแม่แกทอเองแกทอตั้งแต่สมัยสาวๆจนตอนนี้ก็ยังทออยู่แกยังมองเห็นอยู่นะ
ไหมบ้าน อ่า อ่านี่ขอบคุณคุณหมอจากยโสธรค่ะ
ก็ขอบคุณคุณหมอจากยโสธรนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนคุณแม่นะคะ
ที่อุดหนุนนะคะเป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนจริงๆนะคะลูกสาวมาส่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ ผ้าก็จะใช่ค่ะอันนี้พอดีหนูกลับบ้านพอดีแล้วก็ได้ได้ถือมาให้พี่แพทพี่แพทด้วยนะคะ
อ่า อ่าเราต้องบอกว่าไกด์แพทไม่ได้ไม่ได้กดราคาเนาะ
ก็ ใช่ค่ะพี่พี่แพทไม่ได้กดราคาค่ะ
ให้ราคาเพิ่มพิเศษ
แล้วก็ให้ราคาคุณแม่เพิ่มด้วยค่ะ
บวกอีกตั้งหลายร้อยเนาะเพราะฉะนั้นทุกท่าน
บวกอีกตั้ง ใช่ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ต้องบอกว่าไกด์แพทนะคะไปประชาสัมพันธ์แล้วก็ลงพื้นที่ช่วยไม่เคยกดราคาราคาแค่ไหนกันก็บวกให้อีกเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยืนยันโดยลูกสาวนะคะนี่เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนเพราะว่า
ใช่
จะมันจะหยาบๆเนาะแล้วคุณแม่ทอมาตั้งแต่สมัยนี้เก็บงานเก็บเก่าเนาะ
ใช่
อ่านี่ค่ะเบอร์นี่ว่าเป็นโฮประยุกต์นะคะ
เป็น
เนี่ยคุณหมอรับบริการ
ตอนเด็กๆแม่ก็แบบลองทำไหมอะไรเงี้ยก็ทำไม่เป็นเลยค่ะไปเรียนหนังสือเอา
อ่า เรียนหนังสือแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโฮที่
<laughs> ใช่ค่ะ
ไหมบ้านผืนนี้คุณหมอเลือกตาถึงเลยค่ะเพราะว่าน้องแพทพูด่ในคลิปว่าน้องแพทอยากได้ผืนนี้นะคะเห็นไหมคะสวยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นต้อง
ใช สวยเนาะเนี่ย
มาส่งแล้วนะคะเดี๋ยวน้องแพทจะเอาไปอาบน้ำยาเย็บริมแล้วก็ส่งถึงบ้านท่านเพราะฉะนั้นรับประกันได้ว่าช่องนี้เป็นช่องสร้างสรรค์นะคะเพื่อคนสุรินทร์แล้วก็ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดจะได้รับผ้าไหมไปเนาะและที่สำคัญคือเราต้องการกระจายรายได้แล้วก็ไม่เน้นไม่เน้นไม่เน้นกำไรเน้นความสุขแล้วก็ให้ทุกท่านที่มาไม่ได้แล้วก็ลงพื้นที่ถึงที่เนาะเพราะฉะนั้นนี่ให้ดูว่าลายคุณยายคุณยายทอเอง
<laughs> ใช่ค่ะ แม่แกก็ ใช่ค่ะ ถ้าเป็นถ้าเนี่ยมันจะมีปุ่มๆนิดนึงนะคะมันจะเป็นแบบใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นที่ทำเอง
เนี่ยโฮนะโฮอ่านี่เนี่ยคือขี้ไหม นี่ค่ะไหมบ้าน ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
พาไปบุกแล้วนะคะดูในคลิปได้นะคะเมื่อวานถ่ายทำคุณยายกำลัง
<laughs> ตั้งแต่ตั้งแต่จำความได้คือเกิดมาคือเห็นแม่ทอทอผ้าไหมแล้วค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคุณยายทองได้ยี่สิบกว่าตอนนี้หกสิบเก้าเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังแข็งแรงสายตาดีอยู่เห็นไหม
แต่แต่ลูกสาวมีแต่ไปเรียนกันหมดเลย
อ่านี่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปอาบน้ำยามัน
<laughs> ไม่มีใครสืบทอดแล้ว
อ่านี่มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะเนี่ยอ่าให้ดมให้ชมว่าผืนนี้คุณหมอตาถึงจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นยังมียัง
อ่ะอ่ะยังมีค่ะเบอร์สองเบอร์ห้าขายไปแล้ว
เอานะ
ยังมีอีกห้าผืนสำหรับเป็นผ้าไหมโฮ
อ่าไม้บ้านนะคะถ้าพูดคำยืนอันนี้คือยังไม่มีคนเอาเนาะ
ไหมบ้านทั้งเส้นพุ่งเส้นยืนเดี๋ยวชมในคลิปนี้เนื่องจากว่า
จริง ยังไม่มีเจ้าของเพราะว่าคุณยายบอกว่าเก็บเก่าแต่ก็พร้อมจะขาย
จับไปจับมานี่สับสนนะคะเดี๋ยวไกด์แพท
นะคะ
ถ่ายทำ
อ่าอันนี้ให้นับเป็นผืนหนึ่งใหม่ในคลิปนี้ถ้าเกิดว่าสนใจให้นับเป็น
มาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้อัดคลิป ตัดต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ชมใหม่นะคะนี่ให้ชมว่า
ผืนหนึ่งใหม่นะเนี่ยให้ดูนะเนี่ยอ่ะ นี่ค่ะอ่าดูก่อนว่า
ห้าผืนที่ หลานสาวคุณ
สุดยอดขนาดไหนนี่คือสามตะกอจากด้านในแบบนี้เนาะ
ลูกสาวคุณยายเนี่ย จับอยู่ตอนนี้ค่ะเราจับไปจับมาแล้วทีนี้ถ่ายทำแล้ว
นี่ให้นับเป็นผืนหนึ่งใหม่นะ อ่าอันนี้นับเป็นผืนสองใหม่
มันคละเป็นไม่เป็นเบอร์นะคะตอนนี้ชมเลยค่ะเป็นเบอร์หนึ่งเมื่อกี้เบอร์สอง
เดี๋ยวเราเก็บเก็บตรงนี้ก่อนของพี่ก่อน เก็บของแพ็คก่อนนะ
แล้วก็จะเป็น
ของหนูเสร็จแล้ววางแบบ
ลักษณะเบอร์สามแบบนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่
อ่า ลูกมาช่วยคุณแม่ทำงาน
ยังไม่ชัดเนาะเดี๋ยวไกด์แพทตัดต่อพรุ่งนี้ใหม่
อ่าลูกออฟนะคะ
ท่านใดสนใจไหมบ้านทั้งเส้นพุ่งเส้นยืน
อ่านี่เป็นผืนที่สองสำหรับคลิปนี้เพราะว่าบางท่านไกด์แพท
ราคาสองพันหกร้อยห้าสิบบาท
อันนี้ถ้าตัดเป็นเสื้อผู้ชายสวยนะ
อ่าเป็นโฮนะคะอ่ะวางใหม่
บวกกับอาบน้ำยาเย็บริมพร้อมส่งแล้วค่ะ
ให้ชมนะคะนี่ค่ะ
ไม่บ่อยที่ไกด์แพทจะได้พาไปลงพื้นที่แล้วเจอผ้าไหมงานเก็บเก่าที่
เผื่อบางท่านบอกว่าชมไม่ทันเมื่อคืน ให้ชมใหม่เลยนะคะเนี่ย
ใช้ทั้งเส้นพุ่งเส้นยืนฟืม
คุณยายสร้างสรรค์เองนะคะเพราะว่าโฮนี่สามารถประยุกต์ได้
สี่สิบสอง ในการทอเพราะฉะนั้น ในคลิปนี้นะคะ
ตามความรู้สึกแล้วก็สีที่คุณยายอยากทอ
จะส่งไปสำหรับเบอร์สองและเบอร์ห้าและห้าผืนนี้
นั่งมัดของแกเองเนาะมัดมีเองและแกทอเองเนาะ
ยังขายอยู่แต่ว่า อาจจะไม่ชัดนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไกด์แพทตัดต่อให้ใหม่
อ่านี่เบอร์สองสำหรับคลิปนี้เผื่อสนใจนี่ค่ะ
ให้เป็นภาพแนว
ไหมบ้านมันก็จะหยาบหยาบนี่เป็นสามตะกอนะคะ
นอนนะคะ ให้ชมลายโฮนี้ไปก่อนแล้ว
อันนี้เป็นผืนสองสำหรับคลิปนี้ที่ยังไม่ปล่อยนะคะคุณยายบอกว่ายินดี
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ชม
อ่าราคา สองพันหกร้อยห้าสิบบาท
สนใจ ห้าผืนนี้ค่ะ
อาบน้ำยาเย็บริมส่งถึงบ้านท่านนะคะ
สองพันหกร้อยห้าสิบบาททุกท่านได้บุญด้วยนะคะ เพราะคุณยายงานทอเก็บเก่าคุณยายว่าพร้อมขาย
คุณยายก็ขอบคุณมากเลยที่ไกด์แพท เพิ่มราคาให้นะคุณยายเก่งใจใหญ่อ่าต่อไปผืนต่อไปผืนที่สามอ่ะนี่เก็บก่อน
และไกด์แพทก็บวกเพิ่มให้ไกด์แพทไม่เคยเอาเปรียบแม่ค้าทุกร้านค้า จะบวกเพิ่มทุกร้านที่
ผืนที่สาม
นำมาลงในช่อง
จำให้ได้นะคะ
และบวกค่าทำงานในการถ่ายทำค่าจัดส่งแล้วก็
อ่านี่ผืนที่สามผืนที่สาม
หลายๆอย่างที่เหมาะสมสำหรับการขายออนไลน์ เพราะว่าทุกท่านเดินทางมาไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าสำหรับ ผ้าไหมลายโฮที่ท่านสนใจที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะ จับไปจับมาแล้ว ดูระวุ่นระวุ่นไม่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวถ่ายทำให้ใหม่พรุ่งนี้มาชมกันใหม่ในช่วงเวลาสัก สิบเอ็ดโมงค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้าสำหรับท่านที่ต้องการผ้าไหมมัดหมี่โฮ ที่ย้อมสีเคมีและเป็นทั้งเส้นพุ่งเส้นยืนเป็นไหมบ้าน นะคะ ผืนจริงสวยงดงามค่ะ พบกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณแทนคุณแม่ด้วยนะคะ